哦。 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับหนีอีกแล้วนะคะในช่องอีสานอินอเมริกาค่ะมืี้ค่านิงได้ขนมจีนน้ำยาปลาลูกชิ้นปลาปลากระป๋องสูพิซุซนองกินเด้อเมนูขื้ยาวแต่เหมือน,นี้มาเราพักก็มีอันถั่วฝักยาวหั่นนะคะอันนี้คือต้นอ่อนถั่วลันเตานะคะแล้วก็มีอันใบผักอีตูเดอ้อมากมากม,ม,ม,มากินข้าวน้ำกันค่ะสบายดีไหมทุกคนเน,ะนาะขณะน้องพี่น้องเนาะมึงเนี่ยเฮดพอตะแล้วค่ะโอจินนอนแม่กาแฟเฮด แซ่บเพค่อเกาเรามื่อเนี้ยห,หนัววันนี้หนิ่งใช้ขนมจีนของครัวไทยไทยและไทยทูยูนะคะราคาสี่สิบห้าบาทเส้นเล็กเหนียวนุ่มไม่ขาดเลยนะคะข้อมูลการติดต่อส,สื่อ,อยู่แต่คลิปเด้อค่ะเด้อฝากไว้เลยอค่ะเด้อของของครัวไทยไทยและไทยทูยูแซ่บแล้วาบ่บแพงนะะ้ำค่ะมานี่ขนมจีนเพิ่อน,นี่แบบว่ามันเหนียวอิ่เลเด้เหนียวแบบบ่ขาดนะแม บ่มีบ่มีกอ่อตัวกันอ่ะมาเบาๆลายใหญ่ห่างพีกอวกลวกอยู่ใส่มือคือเกาเด้ค่ะมอนิเตอร์ใส่มือสำหรับกับซสอนได้มากมากน้ำลายแตกน้ำลายแตกนะคะเลือดเยอะขนมจีนน้ำยาป้าป,า,ปากกระปองนี้ง่าย ก็พอกินน้ำลดยก็แซบลูกชิน้นปลาลูกชินก้นไก่หนีไม่เข่ากันเนาะนี่ถั่วฝักยาวจุกๆ Tuấn òn, tuấn tàu, ngam ngam Bài men lắc chắc lắm bạn Mưa nghe ôi chín quá đã, phải lên ขาลูกนอนก่อนแมงสีได้กิ่นอั่นโบด้กินแสบ่องเหลือน้ำหน้าท่นานผู้ใดสั่งขนมจีนไปห่อหนึ่งเนี่ยท่านกินคนเดียวนะกินได้หลายอ่ะ sáng được 3 theo, 45 baht luộc gìn được 3 theo, thằng phu gìn nổi cái này 4 theo 5 theo พวกเกลีย้ยหันยังเสิเข้ากันกับขบนมจีนอ่ะ มันเีเอากาศดีเดียถ้าโอจินเปเรือหลังบ้านมันมีหอนเลยมือนกมีแดดแต่ว่าบม่อนเพิ่งว่าหันิกเอ็นนี่ยบ่อนหลยผ้าโอจินไปว่ายน้ำมีปานปูปัญยาโอจินมากวายน้ำไปแงมใดก็สีลุงแต่วายน้ำแต่วันทงหนาวมันั่นเลเล่ห่ยหยเทียว จริงว่าสิเหตุตั้งแต่หมูว่านเรานำยาปลาเนี่ยแต่ว่าหมูว่านมันจะเ็ยคิปหนาวไปฉีดวัคซีนมากหนาวหอมพอหฮมเบิดเมื่อบางคนก็จะเอา่เป็นยังเนาะแต่วานยิงกับหนาวมีอาการหน,น,นาว ขนาดว่าจะของแั้งแรงเลยนะไปออกกำลังกายทุกหมูยูฟิตเนสคิดว่าจะรอดแต่ก็บรรอด หายตัวอ่อนทนนั่นเต่า เห็นนั่นเมืองเมืองไทยขาเจาก็าเห็นมีคนไปฉีดวัคซีนโควิดหลายแล้วนะคะนาะดาล่งดาร่าแต่ว่ายุนิชีแล้วท่านเข้าไปตามห้างตามร้านร้านอาหารร้านเอียงสินะทัน,ทนย่างเข้าไปก็ต้องใส่หน้ากากให้ขเขาะะด้อค่ะเดี๋ยวยู่แคลิฟอร์เนีย ทันไปที่กลางแจ้งที่บริเวกายคนอื่นอะบอ่ใส่ก็ได้หรือว่ายังตามถนนบ่ใส่ก็ได้แต่ทานต้องเข้าไปซื้อของหรืออย่างสิต้องใส่เขานะคะแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องใส่จะมีความรู้สึกว่าย้รอบแขนที่มันเจ็บอ่ะ ฉีดวัคซีนโค้กดคือยังบวเจ็บหลายซ้ำฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เจ็บกว่า ับลูกชิ้นปลาเขาก็นำ้ำยาปลาเนาะลูกชิ้นใกล้ก็แ่บแต่ว่ามันค่อรู้สึกว่าลูกชิ้นปลามันแสบสุด 卵了，还要呕卵了。 x e 뉴 c 타 o รสชาติของต้นทั่วลั่นตอเนี่มันสิบมันมันนะะ่นเลค่ะสำหรับเลยส่วนตัวมีความสุมว่ามันแสบกว่าทัว่วไอ้ทั่วงอกมีรสชาติกว่านะมีความมันมันท่านบ้านห้าก็เป็นต้นอ่อนถั่วท่านต้นอ่อนทานตะวันอย่างแม่งที่ลนะ you <laughs> แซ่บท้องเผ็ดอิม่ม้วคะพี่น้องกินแซ่บๆไปน้วกันเลยค่ะเด้อเมนูขนมจีนน้ำยาป่านะคะวันนี้อยู่ดีไม่แห้งทุกคนเลยคะ่ะพอกันแค่นี้คลิปน่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ